สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เกลือกันหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้นะฮะเรียกได้ว่า กดตั๋วขาวนะ ออกจากตัวละคร ที่ไม่ใช่ทองแท้ แต่ก็ยังถือว่ามาไวในหลาย ๆ ครั้งนะครับ
คงอยู่
ถามว่าออกอะไรก็ออกเอสปาด้านี่ไง เหมือนอัปเรต 100%กดกี่ทีก็ออกแต่เจ ตอนนี้ C4 ไปแล้วภายในอาทิตย์เดียว คือก็ดีแหละ ก็ดีแหละ แต่ออกทองแท้บ้างก็ดีนะ เพราะเอสปาด้านะครับมันก็เป็นตัวละครหลักในการ ฟาร์มวัว แล้วก็วันนี้นะ เป็นวันจันทร์นะครับ เป็นวันจันทร์ เพราะฉะนั้น แต้ม arena เบ็ดเสร็จ แต้ม arena มันจะแจกของรางวัล ผมก็ทำการแลกหิน skill ก่อนละกัน แน่นอนว่ากว่าจะได้แบบ skill ที่ต้องการก็ซัดครบไปเรียบร้อยฮะสำหรับเอสปาด้าผมจะเลือกอัพตัวละครที่เอาไว้ฟาร์มก่อนนั่นเอง
ขอให้
เพราะว่า arena เนี่ย จะพูดกันตรงๆนะฮะว่า arena เนี่ยมันก็อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะ แต่ จะไปสู้กับเหล่าสุลต่านเนี่ยมันคงจะไม่ได้ มันคงจะยากนะ เพราะฉะนั้นจะไปเน้นด้านการฟาร์มซะมากกว่า ใครได้หิน skill มานะครับ แล้วว่าไม่ได้เติมเยอะแบบผมนะ เติมเป็นสายรายเดือนแบบผม ก็เอาไปอัพตัวฟาร์มผมว่ามันจะคุ้มกว่านะ มันจะอยู่กับเรา แล้วก็จะฟาร์มกันอย่างยาวนาน โอเคครับ วันนี้ครับผมก็จะมาพูดคุยนะครับสำหรับการผ่านด่าน Nightmare ด่านฝันร้าย 1 2 3 แบบดาวเต็ม โดยการผ่านแบบดาวเต็มนะครับ ก็ถือว่าเป็นความหวังในการคว้าตั๋ว 60 ใบ เพราะว่า พูดตรงๆนะฮะสำหรับคนที่เติมน้อยเนี่ย การจะผ่านแบบดาวเต็มเนี่ยบางครั้งมันค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะไอ้ด่านสุดท้ายนะ ของแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีความยากเป็นพิเศษทำให้เก็บดาวไม่ได้ครบ 90 ดวง คือถ้าเราเก็บได้เนี่ยตั้งแต่ละด่านมันก็จะแจกตัว 20 ใบเลยทีเดียว วันนี้ผมจะมาพูดด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 นะครับ แล้วก็มี footage ด้วยนะฮะ ว่าผ่านยังไง โดยผมจะพูดด่านสุดท้าย1/30 2/30 แล้วก็3/30 เท่านั้นนะฮะ เพราะว่าด่านอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านด่านพวกนี้ได้เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยากครับ โอเคครับ เราไปดูด่าน1/30 กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเราจัดทีมยังไง เราจะลงแบบไหน ก็สำหรับด่าน1/30 นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องไอ้สไลด์ตัวฮิวเลยแบบฮิวหนักมากฮิวจนแบบว่า turn เกิน เพราะว่าการชนะได้ 3 ดาวนะครับ มันก็จะต้องไม่ตาย อันนี้ปกติอยู่แล้ว ทุกด่านต้องไม่มีตัวละครเสียชีวิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องได้ชนะได้ภายใน 60 turn นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ 60 turn เนี่ยถ้าปล่อยให้สไลด์ฮิวเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าไม่ทันแน่นอน แต่ถ้าเป็นสายเติมเยอะแบบดาวแดงก็ปาดๆก็ตายแล้วเนาะ อันนี้ถ้าเกิดสายเติมน้อยเนี่ยมันก็ต้องใช้แผนกันสักหน่อย โดยตัวละครที่ผมใช้นะครับ คุณสามารถโยกได้นะ โยกได้ แต่ว่าผมใช้แบบนี้ โดยตัวละครที่สำคัญสำหรับทีมแรกคือทีมกายภาพ ก็คือเดโลนครับ เดโลนครับจะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่มี skill CC นะครับ skill หลักที่ผมจะใช้ก็คือ skill ใบ้เนาะ เพราะว่าเอาไว้ใบ้ตัวละครสไลด์ทั้ง2ตัวข้างหลัง กันฮิว แล้วเราก็ใช้ตัวอื่นๆเก็บงานเนาะ โดยความสามารถ status ก็จะประมาณนี้ผมดูให้คร่าวๆนะครับพยัคฆ์เมคาเนี่ยก็จะเน้นโจมตีเน้น critical แล้วก็ความเสียหาย damage แน่นอนว่าเซต cri นะครับ เดโลนครับ อันนี้ผมใส่เซต cri เหมือนกันความจริงเซตอะไรก็ไม่สำคัญมากสำคัญตรงพยัคฆ์เมคาครับ ส่วนตัวละครนี้ครับราเชลเพราะผมใช้เพราะว่า <coughs> มันมี buff เนาะ buff นะครับเพิ่มอัตราจุดอ่อนนั่นเอง พอเพิ่มอัตราจุดอ่อนจะทำให้เราปิดเกมไวขึ้น แล้วก็มันเป็นตัวฟรีด้วย หลายคนก็ต้องทุกคนก็ต้องมีเนาะถ้าไม่เอาไปย่อยซะก่อน ต่อมาครับบิสกิตครับบิสกิตก็จะลดพลังป้องกันนะครับ และสุดท้ายครับแทโอนะครับเป็น damage เสริมครับ ก็ผมลองแล้วนะ ถ้าเทียบกับแทโอ C2 กับพยัคฆ์เมคา C1 เนี่ยถ้าตีมอนกันเพียวๆเนี่ยยังไงพยัคฆ์เมคาก็กินเนาะส่วนทีมเวทครับก็เป็นทีมหลักของผมนะ ตัวละคร damage ก็ยอนฮีเลยเหมือนเดิมครับ ส่วนตัวละครที่เอาไว้ผ่านแน่นอนก็คงเป็นเมลคีทีมโควิด แปะโควิดนี่พลังลดอย่างไวครับ แล้วก็นี่นะฮะ S ก็ลดป้องกันเท่านั้นแหละ เอาไว้ยืนเป็นพระประธานที่เหลือก็จะเป็นตัว CC เสริม และตัว damage เพิ่มอย่างริน แล้วก็ยูชินนะครับ โดยผมไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมเพราะว่า status หรือของใส่เนี่ยมันไม่ได้ fix มากนะ มันก็จะ fix แค่ตัว damage เอาแรงๆไว้ก่อน skill ที่ผมเซตนะครับจริง skill 2 skill 3เนี่ยจริงไม่ได้ใช้ตามลำดับนี้หรอก ก็จะเป็นแบบนี้มากกว่า แต่ skill แรกเนี่ยต้องเปิดด้วยเดลโลนครับ ส่วนเซต2ครับก็เป็นเซตพื้นฐานเลย stun แปะโควิด แล้วก็ลง skill แค่นั้นเองครับ ต่อไปก็ไปดู footage ด่านที่ 1 นะฮะสำหรับ skill แรกครับก็จะเป็น skill ของเดลโลนนะครับ ปาดให้ติดใบนะครับ2ตัวหลังหากไม่ติดก็รีได้เลยครับเปลืองเวลาไม่ต้องไปเล่นต่อ พอติดใบ2ตัวปุ๊บเราก็ buff บิสกิตแล้วก็เริ่มโจมตีได้ โดยหลังจากติดใบเนี่ยมันจะมีเวลาใช้ skill ประมาณ 3-4 skill นะฮะถ้าไม่โดนล้าง debuff นะก็4 skill ก่อนที่อีกฝั่งจะฟื้น แล้วก็แทโอเปิดก่อนครับแล้วก็ตามด้วยพยัคฆ์เมคา2ท่าครับโดยไอ้สลายนรกเนี่ยที่มันเด้งฮิวเด้งฮิวเนี่ยมันจะสามารถฟื้นคืนชีพได้ด้วยเพียงแต่ว่าถ้าเราเก็บ wave แรกเก็บชีวิตแรกลงไวเนี่ยยังไงมันก็น่าจะทันนะครับสำหรับ60 turn เนี่ยฟื้นคืนชีพแล้วครับหลังจากฟื้นคืนชีพนะครับเราก็ใช้ skill ของ ราเชลนะครับ ราเชลมันอยากจะฟื้นพลังฟื้นไปเดี๋ยวเรา เอาราเชล debuff ก่อน แล้วก็ปาดทีเดียวให้หมดเลย เนี่ยมันจะฮิวก็ฮิวไปครับมีคนละท่าเท่านั้นแหละ จะเปิดใบต่อก็ได้นะครับหากติดใบเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้นี่ไงติดใบเพิ่มมันก็ใช้ skill ที่2ไม่ได้ แล้วเราก็ปิดงานครับ สำหรับด่าน 1/30 ก็ไม่ได้ยากเกินนะไม่ได้ยากเกิน จะยากตรงที่ว่าใบไม่ติดเท่านั้นแหละ ตอนนี้30กว่า turn แล้วนะซึ่งไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่า skill หลักของผมเป็นทีมหลักของผมเป็นทีมเวทนะครับของมัน full มากกว่า ตอนนี้เหลืออีก24 turn ครับ ผม basic พื้นฐานเลยครับ อันนี้ปาด stun แค่ตัวเดียวนะแต่ผมไม่สนหรอกครับเพราะผมบอกเลยว่า ทีมเวทของผมนะฮะโควิดแรงมาก เมลคีครับ ลงโควิดครับแล้วก็ตามด้วย นี่นะ ตัว damage ของเรานั่นเองยอนฮีครับ ตูมเดียวมีน็อก เลขขึ้นเพียบลง skill ต่อเลยครับ ตอนนี้48แล้วนะปึ๊บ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  จะหมดแล้วครับเหลือ3ตัวเอาอะไรต่อดีจะ stun ก็ได้หรือ damage ก็ได้ผมเลือก stun ดีกว่า แหมมึงฮิวกันเก่งแล้วเกินนะ เหลืออีก8 turn ครับ โชะเข้าให้ แล้วก็ skill อะไรก็ได้ครับยังไงโควิดมันก็เด้งแรงอยู่แล้วดูดิ โป๊ะ โป๊ะเรียบร้อยครับจบครับสำหรับด่าน 1/30 อันนี้ไม่ยาก58 turn ครับ ต่อมาครับมาดูด่านฝันร้าย 2/30 ครับใน3ด่านด่านนี้ยากที่สุดแล้วเพราะเราต้องเจอกับออคที่สามารถ กัน damage ให้ทีมได้ทุกอย่างและไม่มีอยู่ตัวละ2 skill รวมเป็น4เพราะฉะนั้นครับการจัดทีมนะครับก็จะจัดเพิ่ม damage เข้าไปนะครับผมจะเอาทีมแรกนะครับ combo มิโฮ ที่จะเพิ่มอัตรา damage เมื่อ โจมตีโดนค่าจุดอ่อนเนาะนี่ นะครับ เพิ่มอัตราโจมตี จุดอ่อนเพิ่มความเสียหายนะ มา combo กับบิสกิตครับส่วนทีม2เหมือนเดิมครับ ก็สำหรับ ด่าน 2/30 ยากสุดจริงยากสุดจริงแล้วก็เดี๋ยวมี footage ให้ดูเหมือนเดิม สำหรับ skill ที่ผมเซตครับเหมือนเดิมครับ เปิดด้วยเดนโลนครับเปิดด้วยเดนโลนนะ แล้วก็ skill ของทีมที่2ก็คลาสสิกครับเหมือนเดิมเป๊ะๆประมาณนี้สำหรับด่าน2ก็ต้องใช้ดวงสักหน่อยไปดู footage กันดีกว่าครับ เราต้องเปิดด้วย skill เดลโลนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ติดออก2ตัวหลังก็รีได้เลยครับ เมื่อกี้ผมรีไปทีนึงแล้วนี่ เห็นไหมพอติดแล้ว ก็แผนเดิมครับ บิสกิตครับ buff จุดอ่อน โชะเข้าให้ เราต้องเก็บ skill มิโฮ skill บนไว้นะครับเอาไว้ล้าง debuff ครับ แต่ว่าการล้าง debuff นะมันต้องมีจังหวะนิดนึงตอนนี้มันติดบ้าอยู่นะครับเราใส่ได้4 skill นี้ skill ที่2แล้วครับเพราะ skill 1เป็น skill บิสกิตเนาะ skill ที่3ครับผมเลือก skill ของแทโอครับและปิดด้วย skill ล่างของพยัคฆ์เมคาอ้าว เรียบร้อยเลยครับโดน stun นะคือถ้าเดโลนโดน stun เนี่ยจะทำให้ turn ช้าลงเป็นอย่างมาก ตรงไหนเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆจะรู้ โอเคปิดเรียบร้อยครับเหลือ2ตัวและตอนนี้นะครับ มันจะไล่ป้องกันนะครับให้เราใช้ skill เจาะไปพลางๆก่อนเราไม่จำเป็นต้องล้าง debuff ตอนนี้นะพอล้างเสร็จเดี๋ยวมันก็ไล่ใหม่ ไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ใช้ skill อื่นไปก่อนนะ ให้มันไล่จนกว่าจะครบ4 skill หรือใช้ skill เดลโลนตรงนี้นะครับเพื่อทำให้มันใบ้นะแต่อันนี้ผมโดน stun ไงแต่ผมขี้เกียจอัดใหม่แล้ว <laughs> ผมขี้เกียจอัดใหม่แล้ว ทำให้มันใบ้แล้วเราค่อยล้าง โอเคอันนี้ครบ4 skill แล้วครบ4 skill ครับเราก็ล้าง skill ด้วย skill ของมิโฮะครับพลึบๆแล้วก็ติดใบซะแล้วก็โจมตีได้ ไม่รู้จะทัน60 turn หรือเปล่าเพราะว่า ความจริงมันต้องใบตั้งแต่แรกแต่พอดีโดน stun แต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาเป็นแนวทางแล้วกันนะ มันก็จะผ่าน wave แรกครับ wave แรกครับผ่านตอน40ผมจริงต้องประมาณ35 36นะ แต่ wave 2เนี่ย stun ถ้าติด2ตัวจะดีมากๆถ้าไม่ติดก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ ต้องใช้ดวงนิดนึง ถ้าไม่ติดตัวที่2ครับก็ใช้ยูชินเลยครับช็อตซ้ำปังโอเคติดยังพอไหวคือมันจะช้าสักหน่อยถ้า stun ดอกแรกติดคู่เนี่ยเราสามารถลง skill โจมตีได้เลย จากนั้นครับเราก็แปะโควิด แปะโควิดเหมือนเดิมลง skill โจมตีครับ ลง skill โจมตีนะ ตุ้ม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 แน่นอนว่าทีมหลักผมเป็นทีมเวทนะฮะลงวูบเดียวแล้วมันก็ตายหมดแล้ว ต้องห่วงเลยครับพลึบพลึบพลึบนะหมดละ ครับมันฟื้นละ พอมันฟื้นนะ ไม่ต้องรอเวลาครับตอนนี้60 turn ละมันเกินน่าจะเกินนิดนึง ปึ๊บ ก็ใช้ลินปาดแล้วก็ตีเอาก็ผ่านได้ ที่ผมทำเนี่ยมันเป็น62 turn นะเกินไปนิดนึง เพราะว่ามันมีช่วงที่เดนโลนโดน stun เนาะ ก็ประมาณนี้ ไปทำตามได้ผมทำแบบนี้แหละก็ผ่าน3ดาวอันนี้เกินไปนิดนึงครับคลิปตัวอย่างเฉยๆ ต่อมาครับด่าน 3/30 ครับโอ้โหน้องจิ้งจอกมาหารุนแรง แล้วก็พี่สิงโต ผมบอกเลยนะว่าต้องใส่ตัวแก้ทางไว้หน่อยหนึ่ง สำหรับด่านนี้นะครับไม่ได้เน้นถึกเหมือนด่าน1ด่าน2แล้วแต่เน้นรุนแรงเอาเป็นว่ามันสามารถซัดตัว damage คุณวูบได้ง่ายๆเลยครับ สำหรับด่านแรกนะครับตัว damage ที่อันตรายมากๆก็คือตัวนี้ juri ทั้ง3ตัวละครเลย เรียกได้ว่า ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คือมันสามารถน็อกมืด พยัคฆ์เมคาได้ภายในช็อตเดียว เอาเป็นว่า ต้องรีบปิดเกมให้ไวนะครับสำหรับด่าน3ครับส่วนอันที่2นะ ลีโอนี่ครับฝันร้ายของจริงเลยครับติดเลือดไหลทีนี่ไหลโซกแบบ เลือด damage DOT นี่แรงมากๆเพราะฉะนั้นครับ เวลาเราจัดทีมนะครับเราต้องใส่ตัวแก้ทางครับ ด่านที่1ครับมันเป็นเผาไหม้นะฮะ ใส่ไป <laughs> ยูอิ เจ้าเดิมครับส่วน แบบที่2ดันเว็บที่2นะครับ มันเป็นเลือดไหลใช่ไหมครับเราต้องใส่คารอนนะครับ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย ส่วน skill ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันติด stun เยอะๆ เพราะว่า damage มันแรงจริงๆนะอ่ะไปดู footage กันดีกว่าครับ เปิดมาครับเริ่มด้วยเดียวโลนเหมือนเดิมครับให้ติดใบ2หรือ3ตัวก็ยังยิ่งดีนะสำหรับ juri ทั้งหมดไม่งั้นนี่งามแน่นอนครับ หลังจากติดใบปุ๊บเราก็ บิสกิต แล้วก็พยัคฆ์เมคา skill บนครับ โชโชโช ปึ้ง โอเคครับ อันนี้ผมยังไม่ใช้ skill 2นะเพราะว่าไอ้ตัวหลังเลือดมันยังมากกว่าครึ่งเนาะ ผมจะใช้ skill ของแทโอก่อน โอเคประมาณนี้ นี่นะฮะปาลูกบอลไฟแล้วโอ้โหเกือบตายครับพยัคฆ์เมคา คือมันแรงจริงนะถ้าโดนเผาไหม้เข้าไปนี่แทบไม่ต้องพูดเลยครับ ด่านนี้ผ่านไม่ยากนะ turn ไม่น่าเกินแต่ว่าตัวละครอยู่ไม่ครบมีเสียชีวิตกันบ้าง แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆนะฮะก็น่าจะชนะกันแล้ว ลูกแก้วมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โหเกือบตาย ต้องมียูอีนะถ้าไม่มียูอีเนี่ยโดนเผาไหม้เรียบร้อยเสียชีวิตแน่นอน เรียบร้อยครับ wave ที่1 26 turn ครับ wave ที่2ครับแน่นอนว่าทีมเวทนะครับปาดแม่งเลย พอจริงปาดเนี่ยถ้าโดนไอ้ตัวตุ่นข้างหน้า2ตัวเนี่ยก็จะดีมากๆเพราะมันสามารถล้าง debuff ได้นะแต่มันก็ไม่จำเป็นหรอกก็แค่ปาดไปก่อน แล้วก็ติดโควิดครับ แล้วก็ตามด้วย skill ของยอนฮีครับทำ damage นะ สำหรับพี่สิงโตนี่ถือว่าติดเลือดไหลรุนแรงมาก ใส่คารอนไม่เลยถ้าไม่มีคารอนเนี่ยโอกาสที่ตัวละครจะอยู่ไม่ครบและได้ดาวไม่เต็มเนี่ยสูงมากนะฮะ ก็ลง skill damage ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เรียบร้อยครับ เอาอย่างเรียบร้อยแล้ว ครบครับ อย่างง่ายได้ ก็สำหรับด่าน3/30ยากที่สุดไม่ใช่2/30ยากที่สุด ส่วนด่านอื่นๆนะครับ ก็อยู่ที่จังหวะและดวงนิดหน่อยเท่านั้นเอง คุณอาจจะต้องรีมากหน่อยนะสำหรับด่าน2/30ด่านอื่นไม่น่ามีปัญหาครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่อง ด่าน5ด่าน6ด่าน7เนาะด่าน4ด่าน5ด่าน6ว่าดาวเต็มทำยังไง วันนี้เนี่ย <coughs> อย่างที่ผมบอกนะ ว่า มันมีแต้ม arena มา
สวยเหมือนฉันเยอะแยะ
ผมก็เอาไปแลกหินแหละครับเหลือลูกเดียวละกุญแจแลกหิน แล้วก็ฮีโร่นิดหน่อย เพราะว่าฮีโร่ไม่ค่อยพอฟาร์มถี่เหลือเกิน เช่นเดียวกันครับ สงครามเบ็ดเสร็จนะ ผมก็เอาไปแลกหินก่อนเม็ดนึง เดี๋ยวก็แลกตั๋วมา เพราะว่าตั๋วอันนี้รู้สึกใช้แต้มน้อย มันใช้แค่250ไง แต่หินใช้5,000ส่วน arena เนี่ยใช้500หินใช้5,000ครับประมาณนี้ก็เลือกบริหารกันให้ดีนะครับสำหรับ ของแจกของอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณขยันเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น arena หรือสงครามเบ็ดเสร็จนะครับ คุณแลกได้เกือบหมดแหละ คุณแลกได้เกือบหมดแหละ เพราะว่า1เดือนมันรี1ทีครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วย วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สายฟรีสายเติมน้อยสายรายเดือนที่ไม่ได้มีตัว OP นะครับ โดยเฉพาะสายโควิดที่เล่นทีมโควิดเมลคีเหมือนกับผม หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ